นี่แหละ มีแต่กำไรหน่อๆไม่มีกำบัดแน่นอนนะจ๊ะเหลืออีก4หมุนมาหลักล้านเลยก็ได้มา ขอเถอะ โหเว็บเขาแจกดีว่ะลูกพี่หลักล้านนะคิดดู ไม่มีหลักหมื่นหลักแสนนะระดับนี้หลักล้านแน่นอนนะจ๊ะดอกสุดท้ายไม่จ่ายครับ
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะพี่ๆนะนั่นก็คือทองอัญมณีนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ทองอัญมณีจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะเน็ตไม่ค่อยดีด้วยเดี๋ยวได้กำไรมาไปเติมเน็ตเลยแหละพังงบมัน7,000 กว่านะพี่ๆนะงบหลักพันดูดีว่าจะได้หลักหมื่นหรือว่าหลักแสนนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาตกได้ bet หนักๆไปเลยนะจ๊ะ bet 100นะพี่ๆนะให้มันรู้ไปเลย มาวันนี้ ไปแบบว่าเปิดแบบว่าฟ้าแลบเลยบึ้ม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 ไปเลยมาหมุนสัก30หมุน25 บาท มา100 บาทยังไง นี่ไม่จ่ายซะด้วยประเด็น10 บาทก็มาว่ะ นี่เต็มแผง100 บาทดิครับยังไงต่อลูกพี่ ไม่จ่ายดิครับ นี่25 บาทได้ มาอีกแล้ว50 บาทสวย50 บาทก็มาว่ะ100 บาทได้นะ100 บาทได้นะ นี่25 บาทได้ตัวคูณเท่าไหร่มาอีกแล้ว100 บาท ตัวคูณหนักอยู่นะลูกพี่นะคูณเท่าไหร่คูณ7ปึ้งค่ะให้ก้อนโตมาอีกแล้วว่ะลูกพี่ นี่2,215 บาทนะจ๊ะก็ถือว่าสวยกำไรหน่อๆนะลูกพี่นะ มาอีกแล้ว100 บาทวางให้ต่อลูกพี่มา ยังไง นี่50 บาทสวย มาอีกแล้ว50 บาทวางให้ต่อ คูณเท่าไหร่ลูกพี่ คูณ11ปึ้งก้อนโตมาอีกแล้วว่ะลูกพี่ มา 1,915 บาทนะจ๊ะถือว่ากำไรหน่อๆอยู่นะลูกพี่นะ มาอีกแล้ว50 บาทว่าไงต่อลูกพี่มา25 บาทได้ นี้25 บาท มา50 บาทสวย นี้ว่า250ได้เด้อ ฟรีเข้าหรอ ลงเถอะไม่ลงว่ะลูกพี่ ก็คิดว่าฟรีจะเข้า จะมาอีกไหมลูกพี่นี้25 บาทก็มาว่ะ มาอีกแล้ว25 บาทว่าไงต่อ นี้25 บาท นี้25 บาทตัวคูณ หนักหน่อยดิขอเถอะคูณเท่าไหร่คูณ4ปึ้งซะให้400 บาทถือว่าสวยมา50 บาทได้นะ25 บาทมาว่ะ นี่มา เหลือสัก10หมุน ฟรีเข้าหน่อยดิ นี่125 บาทสวยนี่50 บาทได้ มาน้อยแต่มานะจ๊ะ นี่25 บาทยังไงต่อลูกพี่ มาดิครับ100 บาท นี้40 บาทสวย นี้75 บาท มาไงต่อลูกพี่ คุณเท่าไหร่คูณ5ปึ้งค่ะให้เท่าไหร่จ๊ะ ปึ้ง103เอ้ย1,000 กว่าเลยโอ้โหกำไรหน่อๆวะพังงบมาหลักพันแต่ได้มาหลักหมื่นแล้วนะจ๊ะพี่พี่จ๋า มา25 บาทตัวคูณเอาหน่อย นี่ ตัวคูณโอ้โหไม่จ่ายแล้ววะ โอ้โห100มาทุกดอกเลยลูกพี่ ขอหนักๆหน่อยดิ นี่100 บาทวะซาน มา190สวยเต็มแผง โอ้โหเน็ตไม่ค่อยดีเลยแต่ได้กำไรมาเยอะแล้วเดี๋ยวต้องไปเติมเน็ตแล้ว มา65 บาทได้ว่ะ กำไรนอนๆนะลูกพี่นะมารอบนี้ขอตกด้วยเบ็ด150ไปเลยให้มันรู้ไปเลยสิได้กำไรบ่นี่ มา30หมุนฟรีเข้าเถอะขอแหละ อยากให้ฟรีเข้าจังเลยอะมาฟรีลงอีก2ตัวดิ ไม่ลงว่ะ นี่อันนี้แน่ เน็ตคือกากมากเน็ตเฮี้ยมากแม่ตอนเนี้ย นี่225 บาทสวยนี่75 บาทนะจ๊ะ อันนี้37 บาทก็ถือว่าได้แหละนะลูกพี่นะคูณ2ปึ้งโอ้โห600 กว่าคิดดูงบ150แต่ได้มาแบบนี้ก็คือกำไรหน่อๆบอกเลยเว็บนี้เขาแจกดีแจกหนักนะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะเว็บของเขาไม่ธรรมดานะพี่ๆนะมีแต่กำไรไม่มีกำหมัดแน่นอนนะจ๊ะ450ถือว่าสวยมา free spin เข้า1ตัวเถอะขอลง ไม่ลงอ่ะดิครับมา ฟรีเข้าแล้วว่ะ ฟรีเข้าแล้วว่ะ ฟรีเข้าทั้งทีขอกำไรหน่อๆหน่อยดิ ไอเราไม่อยากได้กำหมัดอ่ะนะ ยังไงลูกพี่ดอกนี้ไม่มาดิครับ อ่ะดอกนี้ล่ะครับไม่จ่ายดิครับ นี่มา37 บาทได้เด้อ มาหนักๆหน่อยดิฟรีเข้าทั้งทีโอ้โหจ่ายน้อยจัง โอ้โห60 บาทอ่ะ ทำไมจ่ายน้อยจังเลยอ่ะ มา37 บาทได้นะนี่37 บาทต่อคูณโอ้โห เกินว่ะ ลูกพี่ จริงปะเนี่ย บักเปล่าพี่ โอ้โห 70,000 กว่าเลยเหรอว้าว บักหรือเปล่าเนี่ย กำไรนอนๆบอกแล้วว่าเว็บนี้เขาไม่ธรรมดา พางบมาหลักหมื่นแต่ได้มาหลัก พางบมาหลักพันแต่ได้มาหลักหมื่นหลักแสนแล้วอ่ะ จะหลักแสนแล้วอ่ะคิดดู ขอหน่อย อย่าไหลแบบนี้ดิ นี้150 บาทได้37 บาทว่าไงตัวคุณมาหนักว่ะ ฟรีเข้าอีกเหรอ ฟรีซ่อนฟรีเหรอ อันนี้ไม่เข้าว่ะ มาตัวคุณโคตรหนักเลยอ่ะคุณ550อย่าโอ้โห กำไรหลักแสนครับนี้ 141,375 บาท เงินรางวัลระดับซูเปอร์มันไม่ซูเปอร์ได้ไงอ่ะกำไรหน่อๆแบบนี้ลูกพี่นะ บวกเพิ่มไปอีกเลยค่ะสี่ตัว บวกเพิ่มไปอีก4ตัวมา75 บาทว่าไง นี้300กว่าตัวคูณใหม่แล้ว นี้คูณหนักว่ะ โคตรโหดอ่ะ โอ้โห จะคูณ600แล้วอ่ะคิดดูลูกพี่ปึ้งนี่แหละ นี่แต่กำไรหน่อๆไม่มีกำบัดแน่นอนนะจ๊ะเหลืออีก4หมุน มาหลักล้านเลยก็ได้มา ขอเถอะ โหเว็บเขาแจกดีว่ะลูกพี่หลักล้านนะคิดดู ไม่มีหลักหมื่นหลักแสนนะระดับนี้หลักล้านแน่นอนนะจ๊ะดอกสุดท้ายไม่จ่ายครับ ก็ได้กำไรแหละ ปึ้งเท่าไหร่ลูกพี่โอ้โห600,000 กว่าคิดดู ได้กำไรมาหน่อๆแล้วนะพี่ๆนะ โอ้โหได้กำไรมาแล้วแต่เน็ตแม่งไม่ได้เลยว่ะก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะขอตัวไปเติมเน็ตนะจ๊ะพี่ๆนะอยากได้เกมอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ